มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วคู่แปลกมาแล้ว
ครับดีไหม ทางฝั่งมุมแดง คือถือบอลนี้จริง เอามาเอาขึ้นนะครับ ทีมเพชรตังครับต่อนิรันดร์ยิม
มันตายเนี่ย มันตาย มาแล้วพี่น้องมาพี่น้อง นอกเลยเด้อเสียสาดซ้ายดอกขยับนอกเลยผม คู่แปลกครับพี่น้องคู่แปลก โอ้ นี่ละก่อนหอมแก้มอย่างเดียวเลยเด้อเดี๋ยวพ่อเออก่อนหอมแก้มอย่างเดียวเลยเออ ไม่ยังเนาะ เนี่ย เจอแน่มัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวครับจานให้แล้ว เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเด้อ หอมแก้มอย่างเดียวเด้อพวกเราที่ไหนหอมแก้มอย่างเดียว แก้มอย่างเดียวเลย
3 ยกว่างั้นนะครับเอา ครับ3 ยกครับดูคู่นี้ ลินนี่น้อยกับเพชรตัง
เลยนี่ได้ เอาเดี๋ยวนี้ไปก่อน
เดินแทงแล้วสู้ไม่ได้หรอก สู้กันไม่ได้ครับสู้กันไม่ได้มันจะอันตรายแก่นักมวยครับ แต่จะเล่าออกมาแต่ยังบ่คือเนาะ ครับ แล้วคู่ปิดท้ายครับแสนคมเล็กกับแสงตะวันครับ ประชาสัมพันธ์ไปถึงคู่ของสมวกเพชรกับมนนรกด้วยครับ เดี๋ยวให้โปรโมเตอร์ยศ มอบซองผู้ดูเดือดให้ ครับ มน นรกกับสมวกเพชรบนเวทีเลยครับเดี๋ยวรอคู่สุดท้ายด้วย